Waking up now, wondering where I've been. Me by your side. Waking up now.
ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ จะมา อัปเดต บ้านที่ถลางการรีโนเวทนะครับ ว่า ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ มาดูความคืบหน้ากัน นะครับ ตามมาเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่ทาสีรองพื้น อันนี้เราก็ วันนี้ทาสีจริงนะครับ ผนังด้านนอกหน้าห้องน้ำนะครับ เมื่อสีเดิมนี่เขาเป็นสีขาวก็จะไม่เข้ากับสีหนังผนัง เดิมอันนี้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องทา มาถึงที่บริเวณประตูนี้ก่อนให้ก่อนนะครับ มีทาเป็นแผงไปแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะทา มาถึงทางด้านนี้นะครับ ถึงแค่ ตัวข้างท้องบันไดนี้นะครับ มาดูภายในห้องนี้ก่อน อันนี้ก็ นะครับทา ฝ้าไปหนึ่งครั้ง แล้วนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ดูในห้องน้ำ ห้องน้ำก็กำลังทาสีฝ้าอยู่นะครับ เอา นะครับเอามาติด สาวอย่าให้มันโดน อันนั้นนะดีนะ ทำไมไม่เอาลูกใหญ่อะ
ฮะ
ลูกกลิ้งมันเอาลูกใหญ่อะ มันติดกระเบื้องเนี่ยขอบนั้น ถ้าเอาแปรงเช็ดเอา
จ้ะ
ห้องนี้เราก็ติดสุขภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็ นะครับฝักบัว คือ ครบเสร็จแล้วอันนี้ในห้องน้ำก็เหลือแต่ทาสี อย่างเดียวนะครับทาสีฝ้านะครับ อันนี้ก็ ผนังด้านนอกต้องแกะเทปกาวสองหน้ากันก่อนนะครับ เคลียร์ผนัง กันก่อนเพราะว่าคือ น่าจะเป็นจากผู้เช่าเดิมนะครับเขาเอากาวสองหน้า มาแปะติดไว้ทำให้ผนังต้อง มีการ คลีนนิ่งกันก่อนนะครับ ถึงจะทาสีอันนี้ก็คือเราก็ ทำงานไปก็ เพิ่มเติมให้เจ้าของบ้านไปให้งานมันดูเรียบร้อยขึ้นหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขมุกขมัวนะแสงก็ไม่ค่อยพอเพราะเหมือนจะฝนจะตกข้างนอกนะครับ มาดูด้านหลังกัน ครับด้านหลังที่แกก่อ แบ่งผนังไว้ก็เมื่อวานก็ได้ทำการทาสีรองพื้นไปวันนี้เราก็ทาสีจริงนะครับ อันนี้ก็ ทาสีจริงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้กำลังเก็บขอบเก็บอะไรอยู่เดี๋ยวก็เราจะซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อ ความเรียบเนียน ยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตไอ้ หลังแรกนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านแฝดก็คือ ก็ ทาสีแล้วก็ น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเก็บรีเฟกอีก นิดหน่อยนะครับ น่าจะเสร็จวันสองวันนี้นะครับ เรียบร้อยดี นะครับ เราไปดูอีกหลังที่เป็น เราไปดูอีกหลังที่ว่าอยู่ติดกันนะที่เจ้าของบ้านเจ้าของเดียวกันนะครับ แต่เขาคือเขา แบ่งแยกเป็น มันเป็นบ้านแฝดอยู่แล้วเดิมๆนะครับ แล้วก็ต้องเดินอ้อม ออกจากประตูรั้วฝั่งนู้นก็มาเข้าฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้อันนี้ก็กำลัง อันนี้ทาสีรองพื้นไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็กำลังติดตั้ง สุขภัณฑ์ติดตั้งไปแล้วนะครับ ฝักบัว ติดตั้งแล้วนะครับ ฝ้ายังไม่ได้ทาสี นะครับ เราตอนนี้กำลังติดตั้ง อ่างล้างหน้าอยู่นะครับพอติดตั้งอ่างล้างหน้าก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาสี นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คงจะทาสีไปถึงด้านประตู ห้องนอน เหมือนเดิมนะครับก็คือ เราก็ แถมกันไปนะครับให้เจ้าของบ้านไปเพื่อให้งานมันดูเรียบร้อย นะครับ แต่ นี่เราก็มาดูห้องนี้กันบ้างนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเรา อธิบายว่าเราจะทำ แบบไหนดีเพราะ ก็คือเป็นห้องน้ำเดิมนะครับ แล้วก็กระเบื้องก็เดิม ก็คือ ช่วงนี้ ฮะ เราก็จะหากระเบื้องมาติดที่อาจจะเป็นแบบ ใกล้เคียงหรือว่าอาจจะโดดไปเลย นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็น ส่วนด้านล่างก็ จะ อันนี้ก็คือจะเจาะให้มันเข้าไปประมาณสัก 5 เซนเพื่อให้วางหินแกรนิตสำหรับเป็นชั้น วางแชมพู วาง สบู่หรือ อุปกรณ์ เครื่องใช้ที่ใช้ ในห้องน้ำนะครับ ด้านนี้ อันนี้เราก็ดีไซน์ เพิ่มไปนะครับ ก็โอเคนะครับ งานก็ประมาณ ทั้งสองหลังนี่ประมาณ 2 วันหรือ 3 วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็คือก็จะเก็บ รีเฟกอีกนิดหน่อยแล้วส่วนที่ว่าจะเพิ่มเติมก็ต้องคุยกับเจ้าของบ้านเพราะว่า มันยังมีพวก ไฟนะครับงานไฟฟ้า ที่ว่า น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไข หรือรีโนเวทเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ งานสีผนังทั้งภายนอกภายใน แล้วก็น่าจะมี หลังคาบางส่วนที่อยู่ส่วนด้านหลังนี้ ที่ มันมีการรั่วซึมลงมานะครับ ก็ เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านมาแล้วก็ จะคุย กันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือเราให้ รับชมเบื้องต้นก่อนนะครับวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ นะครับ เพราะเราไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ก็ นี่นะครับก็คือมาอัปเดต การทำงานการรีโนเวทบ้านที่ถลางให้ทุกท่านรับชมกันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ามีข้อ สอบถามอันใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ Kannawattt ไลฟ์สไตล์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใน คลิปต่อไปนะครับ คือ น่าจะเป็นอัปเดตอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงที่เสร็จงานแล้วนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Up now I'm wondering what I wish you by my side, but now no more. Winter rain falls are morning dew, but I'm not crying like the garden leaves. You've been on my mind for a minute, but now no more. You've been on my mind for a minute, but now no more. But now no more.